รวมพลคนรัก Porsche 911 Turbo ณ เซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้นะครับ ซึ่งงานนี้ก็จัดโดย DASTREFFEN Magazine Thailand ครับ
รุ่นนี้เลยค่ะ Porsche Turbo Classic นะคะ สีดำนี่ เพราะว่าเป็นคนชอบอะไรแบบแนวแบบคลาสสิกวินเทจอยู่แล้วด้วยค่ะ และสีดำด้วยคือใช่เลย
ส่วนตัวฟลุกนะครับฟลุกชอบ 911 Turbo Generation ที่ 8 ครับ เพราะว่า Generation ที่ 8 เนี่ยก็จะมีความทันสมัยนะครับ แต่ก็ยังคงความ DNA ของ Porsche ไว้อยู่นะครับผม เหมาะกับวัยรุ่นสมัยใหม่อย่างกับพวกเรานะครับ ที่ชอบความเร็วความแรงแล้วก็รูปลักษณ์ที่ทันสมัยครับ
ก็เหมือนเป็น Love at first sight นะคะที่ทำให้หนุ่มจีนนะคะตกหลุมรักกับ Porsche นะคะก็คือ Porsche นะคะ 911 นะคะ เพราะว่าคือด้วยศักยภาพของเขาเนาะไม่ว่าจะเป็นความเร็วความแรงหรือว่าความเป็นเทอร์โบของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วที่สำคัญมันคลาสสิกมากๆ คือไม่เปลี่ยนใจรักเดียวใจเดียวเลยค่ะ
เพราะว่าเร็วแรงสมรรถนะดีนะคะ ที่สำคัญเนี่ยสไตล์สวยมากๆ ไม่ว่าจะยุคไหนสวยสุดๆเลยละค่ะ Luxury Style ค่ะ
อย่างที่เห็นง่ายๆนะฮะที่งานนี้เลย Porsche 911 Turbo นะฮะสีดำตรงนี้บอกเลยว่ามีความคลาสสิกและที่สำคัญอย่างที่บอกความเป็นเทอร์โบเนี่ยมีความแรงมีความเร็ว แล้วก็มีความคลาสสิกอยู่ในตัวด้วยบอกเลยว่า I love Porsche ฮะ
อาจจะเคยได้ขับ Porsche แต่ยังไม่ใช่รุ่นเทอร์โบแต่พอลองปุ๊บอ่ะมันคือแบบพละกำลังที่เราว้าวมากว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ารถยนต์ยนตกรรมแบบนวัตกรรมมันจะได้ไกลขนาดนี้นะคะรวมถึงพละกำลังที่เร็วและก็แรงมากๆอันนั้นรู้สึกจะเป็น test ในการเร่งแล้วก็เบรกคือหวานว่ารถนี่นะคะมันต้องแรงแล้วก็ปลอดภัยถูกปะเราเร่งแรงปุ๊บเนี่ยเบรกของเขาก็คือเอาอยู่แบบได้เลยค่ะอันนี้คือประสบการณ์แรกที่ชอบมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นรถในฝันของหวานค่ะ
ชอบดีไซน์ครับ มีความเท่เหมาะกับลุคอย่างเราดีฮะ
เทอร์โบในนิยามของหวานนะคะ หล่อเร็วแรงควบคุมได้มั่นใจค่ะ
สปอร์ตเร็วแรงยิ่งเป็นรุ่นเทอร์โบยิ่งแรงมาก ๆ เลยนะคะ รักเลย Porsche 911 ค่ะ
นิยามของคำว่าเทอร์โบของผมนะครับก็คือความเร็วครับมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ความแรงนี่ขาดไม่ได้ครับแล้วอย่าลืมความเท่นะครับผมเหมาะกับพวกเรามากเลย